สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีกรกฎแม่ธาตุดินกับเรื่องราวของไตรมาสที่ 1 นะคะ มกรากุมภามีนาปี 2567 ปีมะโรงงูใหญ่ค่ะ ปี 2024 วางแผนกันค่ะ ร่วมกันกับเพื่อนๆชาวกรกฎเดือนมกราคมปี 2567 ค่ะ เป็นคนใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานนะสมดุลลงตัวกับชีวิตค่ะ แบ่งรายได้ให้การกุศลด้วย ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ค่ะ การเงินนะคะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่นี้ แบ่งรายได้ให้คนที่มีน้อยกว่านะคะ ก็จะทำให้ได้พบกับอุปสรรคปัญหาที่มีก็ลดน้อยถอยจมลงไปนะคะ ไปสู่ความรุ่งเรืองสดใสนะคะ ถึง 30 เมษายน การงานอาชีพนี้ได้ ลงทุนด้วยเลือดลมขยันค่ะ เสียสละอดทนได้ รอคอยได้เป็นผู้เสียสละค่ะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอน การเงินรายได้ได้มา จากงานบรรเทาสาธารณภัยงานบนสังคมสงเคราะห์นะคะ เป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะคะ มีไอเดียลึกซึ้งนะคะ ชอบมันเพียรถือศีลภาวนาสวดมนต์เดินจงกรมด้วยนะคะ ก็จะลงตัวสร้างทานบารมี โครงการไอเดียในฝันสำเร็จเป็นจริงแล้วนะคะ มีมุมมองไม่เหมือนใคร สูงยาวเข่าดีนะคะ บุคลิกดี ก็เป็นคนที่ลึกซึ้งนะคะ มีความคิดที่ลึกซึ้ง ก็ มีไอเดียความฝัน ลงมือทำโครงการนี้ ไม่นิ่งนอนใจสำเร็จค่ะ สถานการณ์ของเดือนมกราคมนี้ก็ เกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่าแวดล้อมด้วยการลงทุนร่วมกันกับการงานอาชีพนะคะ งานนี้ก็รุ่งเรืองไปถึง 30 เมษายนนะคะ งานหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆนะคะ ศึกษาเฟรู้เป็นที่น่ารักของ บริวาร เด็กๆเล็กๆนะคะ ได้มา ติดต่อเดินทางค้าขาย move on ตะลุยไปข้างหน้านะคะ ทั้งบุตรหลานบริวารอ่อนไหวและคนต่างถิ่น ต่างที่ต่างชาติต่างแดนไกลแวะเวียนมานะคะ เพื่อการงานที่ชาว กรกฎนะเป็นผู้บริหารจัดการ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ หว่านพืชพันธุ์เพาะเมล็ดอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นสิ้นสุดการรอคอยเป็นคนทำความดีแล้วย่อมได้ดีไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตชาติถึงอดีตการปัจจุบันกรรมนี้ก็ได้ลงทุนงานบุญงานกุศลเป็นครูบาอาจารย์ก็ใช่นะคะงานเลือดลมกล้าขยันนี้การงานนี้ก็ถึงกาลเวลาสิ้นสุดผลตอบแทนที่ได้ก็ทำดีแล้วได้ดีแน่นอนนะ เดินทางใกล้ๆนี้ก็ได้พบกับคู่ บุญบารมีนะคะมาร่วมลงทุนการงานอาชีพร่วมกันรุ่งเรืองต่อไปค่ะ ภายใต้ฟ้าเบื้องบนพรหมลิขิตจัดให้ด้วยนะคะอยู่ที่เรา action ลงมือทำไม่นิ่งนอนใจไม่เพิกเฉยไม่ปล่อยให้ฝันล่วงเลยผ่านไปนี่ก็ได้พบกับ งานทางด้านแพทย์หมอพยาบาลงานจินตนาการงานไอเดียสร้างสรรค์งานนารีสตรีอุปถัมภ์ถูกโฉลกโชคเฉลามากค่ะจันนะคะเหรียญก็มีสองด้านตนเองค่ะรักในการงานที่ทำนะคะยินดีรับใช้จิตใจกว้างขวางเยือกเย็นนะคะเป็นคนที่อบอุ่นค่ะงานแพทย์หมอพยาบาลมีบุญบารมีเก่าสร้างสมเอาไว้ก็ ยิ่งได้เป็นแพทย์หมอพยาบาลงานสตรี มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายก็ได้รับการคุ้มครองนะคะ ให้ได้พบกับความสำเร็จนะคะ มีบุญบารมีเก่านะคะยิ่งหมั่นเพียรภาวนาถือศีลกินเพลเดินจงกรมก็ได้นี่ก็ได้พบกับ ดาว จันทร์นะคะสตรีแม่ๆนะได้พบกับคนรักคู่รักก็อบอุ่นเยือกเย็นใจดีนะคะมีเมตตาค่ะ ดาวจันทร์นะคะ ได้ทำงานศิลปะเป็นดาราศิลปินต่อเนื่องไปยาวๆค่ะ ก็ได้บริหารจัดการเป็นงานที่รับผิดชอบด้วยความสำเร็จค่ะนะยินดีรับใช้จัดระเบียบชีวิตตนเองได้ก็ดูแลรับผิดชอบยินดีรับใช้คนอื่นด้วยดวงตาเห็นธรรมนะคะเป็นคนที่ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะนะลงทุน เกี่ยวข้องหลักทรัพย์พื้นดินที่ดิน แหล่งนี้นะคะที่แห่งนี้ เลือกแล้วค่ะเลือกชาวกรกฎ ทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ สถานที่แห่งนี้เลือกคนนะคะ คนที่ใช่ก็คืองานอาชีพงานเป็นครูบาอาจารย์ก็ดี อายุมั่นขวัญยืนค่ะเป็นแพทย์หมอพยาบาลก็ใช่ค่ะ ไปต่อกันที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อันนี้ได้พบกับ คู่บุญนะคะคู่ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ รักและเสียสละ ร่วมกัน กับการงานการสังคมนะงานทางด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับแพทย์หมอพยาบาลนะคะงานนี้เก่าแก่มายาวนานได้รับผิดชอบจากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะให้มาลงมือลงทุนทำการงานอาชีพ ต่อเนื่องไปสู่ความสุข สงบค่ะสำเร็จค่ะ เป็นเรื่อง ความดีงามไปดูที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ กุมภาพันธ์นี้เชี่ยวชาญชำนาญรวยค่ะ ไม่จนค่ะงานชำนาญ เชี่ยวชาญมากค่ะขยายผลออกไป เป็น คนที่มีหัวคิดในการทำการงานหาการเงินรายได้งอกเงยออกไป ก็รวยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ โชคดีนี้ไปยาวๆนะโชคดีอย่างชาวกรกฎนั้นความโชคดีนี้รวยค่ะการเงินได้มาจากตำแหน่งหน้าที่นี้นะคะก็รุ่งเรืองจาก หุ้นส่วน ขยายผลออกไป ร่วมลงทุนต่างถิ่นที่นะคะรุ่งเรืองเป้าหมายสำเร็จกับการงานค่ะ พบคู่ก็มีเกณฑ์ได้พบกับคู่ฐานะการเงินดีมั่นคงเข้มแข็งมากกับการเงินนี้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะภายใต้พรหมลิขิตจัดให้สิ่งที่ได้สิ่งที่ปรารถนาจะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ อดีตชาติถึงปัจจุบันอดีตกาลนะคะ อันนี้การลงทุน เฉลิมฉลองกับความสำเร็จนะคะเทวดามาเป่าแตรส่งข่าวให้รับรู้ว่าเจ้าทำอะไรไว้ ทำดีไว้ก็ได้ดีนะคะการงานอาชีพงานทางด้าน ที่ผลตอบแทนการเงินนี้ได้มาจากบรรพบุรุษสืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะ ทำความดีนะคะงอกเงยอันนี้ก็ยิ่ง พบกับ งานบุญงานกุศลมีดวงตาเห็นธรรมนะคะใฝ่ธรรมะ หวานพืชพันธุ์อะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น อันนี้ มีแต่ผลคุณงามความดีนะคะชอบมันเพียรภาวนานะอุทิศบุญกุศล ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะการลงทุนการงานสำเร็จนะคะมั่นคงค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะ แค่คล่องตัวนะงานนี้ทุกฉลกโชคเฉลากับงานบุญงานกุศลงานนี้คล่องตัวค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ได้รับความคุ้มครองจากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นคนที่คล่องตัวกับการงานอาชีพเลือดลมดี งานทางด้าน บุญกุศลก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็มีคนมาไม่หวังดีประสงค์ร้ายถ้าเราไม่ไปขยายผลนะคะเราไปขยายผลงานสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ เป็น บริวารนะคนอ่อนไหวกว่านะคะเข้ามาประสงค์ร้ายนะแต่ทำอะไรชาวกรกฎไม่ได้เพราะว่าเป็นเดอะซันนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งสดใส มีแรงบันดาลใจนะคะอันนี้ก็ได้พบคู่ก็คบคู่ มีเกณฑ์รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมีแรงบันดาลใจสดใสเฉลิมฉลองความยินดีให้กับชีวิตค่ะรีบเร่งขวนขวายลงมือทำตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานงานเทคโนโลยีงานไอเดียสร้างสรรค์ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นี้มีมิตรภาพที่จริงใจให้กับผู้คนทั่วไปธรรมดาค่ะมีคน ไม่หวังดีเพราะว่าปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็นนะ แต่เป็นไปไม่ได้ส่งท้ายปีเก่าโชคดีปีใหม่นะคะไปยาวๆสดใสกับการเงินงานเทคโนโลยี งานต่างแดนงานต่างประเทศนะมีการเงินรวยเลยค่ะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะพบคู่เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสตรีแม่ๆนี่ก็เพศตรงข้ามหุ้นส่วนคนรักมีความเข้มแข็งทางด้านการเงิน ดีมากค่ะเดือนกุมภาพันธ์ไปต่อที่เดือนมีนาคมค่ะ เดือนมีนาคมนะมีความคิดคิดดีพูดดีทำดีคิดพูดคุยคิดเขียนงานการสังคมในแวดวงสังคมนี้การค้าค่ะเจรจา สื่อสารการค้างานออนไลน์งานทางไกลงานสื่อโซเชียลมีเดียนะ เอกสารสัญญานี้ติดต่อและได้ลาภจากผู้คนมวลชนลาภใหญ่ค่ะไปยาวๆ7 ปีเต็มนะคะโฆษณาประชาสัมพันธ์อันนี้ก็ การลงทุนพบรักไม่คาดฝันก็ได้พบกับคู่คนไกลรักทางไกลนะไม่มีใคร perfect หรอกนะก็มุ่งไปที่ โอกาสมาถึงสำหรับคนที่เตรียมพร้อมที่จะลงมือทำตามคิดฝันไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสำเร็จนะคะงานทางไกลนะก็ได้รับการผลักดันช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังให้มีลาภผลมั่นคง เข้มแข็งเลยค่ะจากมวลชนผู้คนค่ะ การงานนี้เนี่ยตัวเขาเลย นะเนี่ย งานทางด้านบรรเทาสาธารณภัยงานทางด้านสุขภาพเป็นคนที่มีหัวคิดลึกซึ้งนะคะพูดน้อยต่อยหนักนะคะ ลงมือทำตามความคิดฝันเป็นจริงโครงการไอเดียในฝันนี้สำเร็จนะคะลงทุนแล้วก็มีมุมมองไม่เหมือนใครนะคะสูงยาวเข่าดีบุคลิกดีนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูงนะคะมีจิตวิทยาจิตสมาธิดีที่เข้มแข็งค่ะ เป็นคนที่ชอบหมั่นเพียรภาวนานะพบรักก็ได้พบกับเนื้อคู่หมุนมานะคะได้สร้างโลกใหม่ๆร่วมกันนะงานสังคมสงเคราะห์งานนี้หากันกินอุดมสมบูรณ์เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ได้พบกับเนื้อคู่นะคะเดินทางไปต่างถิ่นง่ายดาย The World คู่ค่ะดาวเสาร์หมุนมาในรอบ30ปีหมุนไปอีก2ปีครึ่งนี้ก็พบคู่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะเมื่อพอใจพอเพียงแล้ว ยิ่งให้ยิ่งได้เสียสละ เป็นคนชอบทำการงานปิดทองหลังพระนะคะได้รับมรดกตกทอดต่อยอดไปยาวๆรุ่งเรืองมีเป็นคนมีสันติสุขสงบนะคะ มุ่งไปที่การงานอาชีพงาน จิตแพทย์งานหมอพยาบาลนี้แตกฉานในงานนะคะ พบรักก็ได้พบคู่ที่เป็นเนื้อคู่กันค่ะคู่แท้ รักแท้ได้ร่วมการงานอาชีพงานทางด้านสุขภาพดีค่ะ ช่วยเหลือผู้คนให้ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอันนี้พบรักก็ได้พบกับคนต่างแดนต่างถิ่นผู้มีประสบการณ์ชีวิตนะคะ พบแล้วก็มาร่วมการงานกันค่ะ ไม่ประมาทค่ะงานนี้มีการแข่งขันจากกลุ่มอื่นด้วยนะคะงานเหมือนกันค่ะแต่ทำแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ ของตนเองมี ความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะเรือน้อยลอยออกจากฝั่งไม่ได้อยู่ฝั่งเดิมแล้วค่ะ นะ เป็นผู้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติผ่านการฝึกฝนมานะคะก็ลงตัวค่ะ ผ่านการปฏิบัติค่ะทุกสิ่งอยู่ที่การเรียนรู้ใฝ่รู้คิดดีพูดดีทำดีลงมือทำสำเร็จนะคะ โครงการในฝันเป็นจริงค่ะ ก็ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะมีเรื่องราวของการ แข่งขัน กับหุ้นส่วนทั้งใกล้และไกลกับการงานที่ทำสำเร็จแล้วโชคดีได้ ทำในสิ่งที่คิดฝันเป็นจริงค่ะ